สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปมวยดังในอดีตฮะศึกที่ครั้งหนึ่งครับเคยสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนทั่วโลกครับท่านผู้ชมค่ำคืนนี้ครับผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่บรรยากาศเก่าๆของเวที Muay Thai ฮะ หลายคนครับยังจำได้ครับเสียงโห่ร้องสถานเวทีครับมานี่ฮะศึกนี้ท่านผู้ชมระหว่างช้างเผือกกับทอสก้านะฮะท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ช้างเผือกขึ้นมาทักทายด้วยแข้งซ้ายก่อนครับนี่ครับซ้ายพิฆาตครับคนนี้ครับช้างเผือกของเราครับท่านผู้ชมนี่ฮะจังหวะทอสก้าเดินเข้าหานะท่านผู้ชมนี่สูงใหญ่กว่าเยอะครับมาถีบออกมานี่ฮะจังหวะถีบของเขานะไม่ถึงครับช้างเผือกขยับดึงหนีนะท่านผู้ชมเตะซ้ายเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเตะซ้ายแล้วต่อยซ้ายตามครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ยทอสก้าก็มีขวาตรงคืนออกมาถ้าโอ้ยมา ไม่กลัวชื่อไม่กลัวเสียงเหมือนที่บอกครับเตะขวาคืนนะมาซอสก้าครับท่านผู้ชม โอ้ยใหญ่กว่านะฮะนี่ครับช้างเผือกนี่เผด็จศึกโอ้ยจังหวะต่อยขวาสวยฮะของทอสก้าฮะเตะซ้ายคืนครับช้างเผือกมาสิครับโอ้โหเตะซ้ายคืนเหมือนกันครับทอสก้าอุ้ยต่อยซ้ายตรงครับมาจังหวะฮุกซ้ายต่อตะกี้ท่านผู้ชมจังหวะจับขาแล้วต่อยด้วยซ้ายโอ้ยจังหวะสวยฮะของ ของช้างเผือกนะฮะนี่อุ้ยซอสก้าเตะขวาคืนครับเนี่ยรอหน้าแข้งของช้างเผือกนะท่านผู้ชมโอ้โหอยากจะเช็คช่วงล่างช้างเผือกหรือยังไงครับโอ้โหคนนี้ไว้ใจได้ครับช้างเผือกผ่านทุกยุคทุกสมัยมาแล้วเตะซ้ายขึ้นขั้นคอครับจังหวะถีบออกเข้ามาซอสก้าพยายามจะไขว่คว้ามัดขวาของเขาจะพิชิตเป้าของเขาให้ได้ให้ได้นะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะมาโอ้ มาถีบออกครับช้างเผือกฮะเจอมาหลายทุกรูปแบบ หลาย ยุคแล้วครับโอ้โหนี่ครับมาว่ากันแบบนั้นนะท่านผู้ชมดูครับจังหวะเดินเข้าหายางสามขุมของช้างเผือกจังหวะต่อยซ้ายมาฮุกซ้ายเข้าไปนะท่านผู้ชมโอ้โหถีบออกครับแม่ซอสก้าพยายามต่อยขวาไม่ไม่ถึงตัวของช้างเผือกนะฮะ ดูครับจังหวะขาดกันเกินครับอุ้ยจังหวะถีบสวยฮะมาถีบสกัดไว้ฮะของลูกนี่ครับโอ้โหมา เดินเข้าหาครับทอสก้าอุ้ยต่อยขวาตรงครับมาจังหวะจะหลอกเตะครับแต่ขวาขวานำไปแล้วครับนี่ก็ต่อยซ้ายคืนครับช้างเผือกโอ้โหมาสิครับซอสก้าโอ้โหมาเตะซ้ายคืนมาตรงนี้ไม่ถึงครับแขนบังเตะขวาคืนครับซอสก้าครับมาโอ้โห นี่ฮะช้างเผือกโดนเดินเข้าหาตอนนี้ฮะแม่ทอสก้าพยายามฮุกซ้ายต่อยขวาตรงช้างเผือกคืนด้วยหมัดซ้ายนะฮะท่านผู้ชมซ้ายตรงคืนออกมาครับนี่ครับการยืนยืนโอ้ยโยนเข่าซ้ายสวยฮะอุ้ยไม่ต้องจับครับท่านผู้ชมนี่ครับโยนเข่าซ้ายอีกแล้วโยนเข่าซ้ายแล้วตามด้วยหมัดซ้ายนะอุ้ยมา มานี่ฮะจะบดครับอุ้ยจังหวะแม่จะเตะตวัดขึ้นปลายค้างอุ้ยจังหวะต่อยซ้ายคืนของช้างเผือกสวยฮะอุ้ยมา นี่ฮะวนออกครับทอสก้าครับพยายามหาจังหวะ จะเอาหมัดพิชิตให้ได้โอ้โหว่ากันแบบนั้นนะดูฮะท่านผู้ชม จะหาเป้าเจอหรือเปล่าครับไม่ครับช้างเผือกยกการปิดหมดแล้วครับตอนนี้ฮะถีบออกครับมา หาจังหวะจะเชิงกันอยู่นะครับจังหวะอุ้ยจะต่อยขวาตรงลำตัวครับแม่สวยฮะจังหวะเตะตามของทอสก้าท่านผู้ชมอุ้ยจังหวะที่อุ้ยยกเท้าสูงครับขาลอยฮะจังหวะนี้อุ้ยล้มลงไปเองนะฮะมา ยกขาลอยครับมาขาสูงฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังไม่โดนอะไรอุ้ยจังหวะ back kick ฮะช้างเผือกเตะซ้ายคืนครับโอ้ยจังหวะนี้มานี่ฮะ โอ้โหเตะซ้ายคืนเหมือนกันทอดก้าฮะจังหวะจับมาจังไม่ได้จับนะฮะ เดินเข้ามาครับทอดก้าโอ้ยเตะซ้ายขึ้นก้านคอนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ก็ต่อยซ้ายโอ้ยสวยฮะฮุกซ้ายท่านผู้ชมโอ้ยจังหวะบวกหมัดฮะมาอุ้ยช้างเผือกฮะเริ่มจะเล่นหมัดครับต่อยซ้ายท่านผู้ชมมาทอดก้าปิดโอ้ยนี่ต่อยอุ้ยจังหวะมาหมดโอ้โหระฆังตีไปแล้วแกส่วนเอาหนึ่งหมัดนะโอ้โหจังหวะครับลูกครับดอกครับไม่ไม่มีปัญหาโอ้โหยกแรกครับมาดวลแข้งดวลหมัดกันนี่ซัดซัด ต่อหน้าต่อตาเลยครับท่านผู้ชมครับมานี่ฮะ ช้างเผือกคนนี้ครับคือนักมวยที่เป็นแฟนรู้จักกันดีนะครับในฐานะนักชกสายบูครับที่ว่าขึ้นกันเวทีเมื่อไหร่นี้สนามมวยต้องเดือดทุกครั้งครับท่านชมโอ้โหเนี่ยมาโอ้ยเดี๋ยวมาดูเกมมาชกต่อฮะท่านชมยกที่สองนะฮะ จะเป็นยังไงครับมาใครจะแก้เกมกันครับมาจังหวะ แรกหมัดกันช่วงปลายยกนะท่านผู้ชมยกที่หนึ่งฮะมาต่อเกมมันยกที่สองต่อเตะซ้ายนี่ครับช้างเผือกขึ้นมาเตะซ้ายมามาฮะอุ้ยนี่ครับยืนมวยมามีช้างเผือกชัดครับอุ้ยเตะซ้ายขึ้นตวัดขึ้นการคอเตะซ้ายแล้วท่านผู้ชมโอ้โห อุ้ยกะเล่นการคอของซอสก้านะ โยนในแข้งซ้ายอุ้ยจังหวะต่อยขวาของซอสก้าเข้ามาครับนี่ครับขวาตรงระวังนะช้างเผือกมาโอ้โหเตะซ้ายโอ้โหมาหมัดกับแข้งครับใครจะถึงก่อนกันฮะอุ้ยมาสิครับช้างเผือกเดินเข้าหายิ่งเจ็บยิ่งเดินครับคนนี้ฮะไว้ใจได้ครับโอ้โหต้องนี่ให้เจ็บก่อนอุ้ยจังหวะมาอุ้ยโดน จังหวะถีบนะฮะไอ้เตะผมดูไม่ทันนะถีบหรือเตะฮะมาจังหวะช้างเผือกล้มล้มลงไปฮะซอสก้าคือในแข้งขวาออกมาท่านผู้ชม มาอุ้ยจังหวะลื่นครับมาให้น้ำเยอะไปหน่อยครับดูแล้วลื่นพื้นเวทีอู้ทิ่มเข่าซ้ายตรงนี้จะกระซวกเข่าซ้ายหนึ่งทีโอ้โหอุ้ย อุ้ยโดนโดนกระจับด้วยว่ะท่านผู้ชม ซอสก้าถึงกับหน้าเสียแล้วครับอุ้ยโดนกระจับครับมาไอเรานึกว่าโดนมาเต็มพุงครับอุ้ยจุกฮะให้เวลาเขาหน่อยครับโอ้โห โอ้โหโดนกล้องดวงใจฮะ มาจังหวะกำลังดุเดือดนะท่านผู้ชมพื้นสนามก็ลื่นเหลือเกินครับอุ้ยนี่ครับขึ้นมาใส่ขวาตรงของ เข้าหาช้างเผือกนะท่านผู้ชมช้างเผือกเดินเข้าหาตอนนี้กัดฟันอีกแล้วเตะซ้ายครับโอ้โหนี่ฮะกัดฟันยางเดินเข้าหาอู้จิ้มเข่าซ้ายสวยครับมาโอ้โห โอ้ยเอาละครับช้างเผือกได้กัดฟันนะตอนนี้ฮะสนุกแล้วฮะงานนี้ฮะท่านผู้ชม มาช้างเผือกเดินเข้าหายกกาสูงนี่ทิ่มเข่าซ้ายออกไปครับมาเข่าไม่ต้องจับมาโยนเข่าซ้ายนำไปโยนเข่าซ้ายนำไปหนึ่งแข้งครับอุ้ยมาเตะซ้ายโอ้โหท่านผู้ชมมาจังหวะถอดก้าวนออกนะถ้าไม่วนออกนี่เก็บก้านคอฮะท่านผู้ชม อุ้ยมา อุ้ยเครื่องเริ่มร้อนครับปากเกนเริ่มแตกครับตอนนี้ช้างเผือกครับทีมเข่าซ้ายไปหนึ่งทีท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอุ้ยเตะอัดแขนนะท่านผู้ชมมาถอดก้าพยายามจะหาหมัดอยู่นะครับท่านผู้ชมยี่ครับโยนเข่าโอ้โหท่านผู้ชมอุ้ยเต็มเต็มพุงฮะโยนเข่าซ้ายสวยจริงๆครับตีเข่าซ้ายหนึ่งทีฮะอุ้ยมาเข็นขึ้นเชือกแล้วโอ้ยโอ้โหนี่ฮะความดุเดือดในมวยสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมมันถึงอารมณ์จริงฮะดูฮะท่านผู้ชม ไม่มี เก็บอาวุธครับนี่ครับโอ้โยนเข่าซ้ายตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้เต็มพุงฮะโอ้สวยกระซวกซ้ายซ้ายซ้ำกระซวกขวาอีกหนึ่งทีกระซวกซ้ายหนึ่งทีโอ้โหมาเป็นชุดครับจังหวะนี้มาจังหวะโอ้โหโอ้ยนึกว่าจะตีฟันซอยหนึ่งโอ้ยดูจังหวะภาพช้าครับนี่ฮะอุ้ยกระซวกขวาครับท่านผู้ชมกระซวกซ้ายโอ้โห เต็มเต็มฮะท่านผู้ชมตัวงอเป็นกุ้งฮะตอนนี้ฮะโอ้โหทอสก้านะท่านผู้ชมโอ้โหมา โอ้ย โอ้ยจังหวะโดนเข่าของช้างเผือกเข้าไปครับหนึ่งชุดฮะซอสก้าฮุกซ้ายขึ้นไปครับถีบออกครับเตะนี่ครับอุ้ยกึ่งเตะกึ่งเข่าครับช้างเผือกโยนเข้ามาครับท่านผู้ชมอุ้ยเอา โดนกระจับหรือว่าโดนกระจับอีกแล้วครับในจังหวะ ครับลูกครับดอกอีกแล้วครับท่านผู้ชมอือหือ นี่ฮะ ให้เวลา โอ้ยทอสก้าโดนไปสองทีครับกระจับฮะอุ้ย ไม่ได้เจตนาท่านผู้ชม อือหือ จังหวะมีพลาดกันได้ครับอุ้ยช้างเผือกคนนี้ครับแม่แฟนๆรู้จักกันดีครับมวยดังในอดีตอยู่แล้วครับช้างเผือกคนนี้ท่านผู้ชมมาต่อครับนี่ครับอุ้ยจังหวะต่อยขวาเขายังน่ากลัวของซอสก้านี่เตะซ้ายรวบไปเลยครับมาสวยฮะเตะรวบร่างครับอือ ซอสก้าลงไปอยู่ข้างล่างเวทีนะท่านผู้ชมมาขึ้นมาอีกครั้งอุ้ยเตะขวาสูงครับแม่ช้างเผือกคือในแข้งซ้ายฮะมานี่ครับจับหาเป้าแล้วช้างเผือก โยนแข้งซ้ายไหมแข้งซ้ายอยู่ไหนครับช้างเผือกมานี่ฮะโอ้โหมาจังหวะ ยกขาหลอกแล้วต่อยซ้ายตรงครับถีบออกครับช้างเผือกทอดกาพยายามวิ่งเข้ามาหาหมัดครับอุ้ยแกโยนหมัดอุ้ยโอ้โหจังหวะบวกหมัดได้น่าเสียวจริงๆครับอุ้ยหมดยกที่สองครับท่านผู้ชมอือดูฮะจังหวะแรกมากันโอ้ยช่วงปลายยกอีกแล้วครับมีให้เห็นนะท่านผู้ชม ซอสก้าก็ไม่ไม่ถอยนะท่านผู้ชมดูจังหวะภาพช้าครับเตะซ้ายขึ้นก้านคอโอ้จังหวะนี้ครับถ้าไม่หมุนออกนี่โดนเต็มก้านคอนะฮะไม่จังหวะแรกมากันช่วงปลายยกนี่ครับโอ้โหนี่ครับโอ้จังหวะแรกมากันท่านผู้ชม โอ้ยซัดกันโจโจเนี่ยโอ้ยยืนซดกันใกล้ๆครับท่านผู้ชมมาไม่เงี้ยเตะซ้ายอุ้ยอัดท่อนแขนครับโอ้โห เตะได้หนักจริงๆครับจังหวะของช้างเผือกนะท่านผู้ชม ดูฮะอุ้ย มาเดี๋ยวมาต่อเกมมันยกยกสุดท้ายฮะยกที่สามท่านผู้ชมครับมานี่ฮะเวทีร้อนละอุแน่วันนี้ครับโอ้โห นี่ครับแฟนๆชอบใจฮะ อุ้ยออกอาวุธกันได้ไม่มีกักกันท่านผู้ชม ซ้อมมาแค่ไหนใส่ให้หมดครับว่ากันแบบนั้นนะท่านผู้ชมครับไม่มีใครยอมใครฮะนี่ฮะ ช้างเผือกนี่สไตล์ดุดันอยู่แล้วครับท่านผู้ชมใช้สัญชาตญาณสายบู๊ล้างผลาญของเขานะครับกดดันคนดูให้เสียงเชียร์ออกมาเยอะๆครับนี่ครับโอ้โหมาต่อเกมมายกยกยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมมาครับ ช้างเผือกนี่โยนแข้งซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยมา นี่ครับโยนซ้ายอีกแล้วโอ้ยซ้ายครับท่านผู้ชมเตะซ้ายเข้าไปเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับสามทีครับยกนี้ท่านผู้ชมมาต้นยกนะฮะอุ้ยซอสก้าพยายามคืนด้วยหมัดขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมมา ดูฮะจังหวะเตะอุ้ยนี่ช้างเผือกเตะซ้ายคืนครับ อัดเต็มท่อนแขนนะเตะซ้ายยังติดครับของจังหวะของทอสก้านะท่านผู้ชม มาวนออกเตะซ้ายโอ้โหดอกนี้เจ้าโอ้โหผวาครับมาเตะนี่ครับสองแรงบวกครับโอ้โหล้มทั้งยืนครับโอ้จังหวะนี้ครับแกลุกขึ้นมาครับมาอุ้ยไม่นับโอ้ไม่ไม่นับครับท่านผู้ชมมาโดนแข้งนะฮะไม่ใช่โดนหมัดครับโอ้โหนี่ฮะแกเดินวนออกครับเอายังไงครับทอสก้าอุ้ยมาช้างเผือกหาดักดักดักก็เตะซ้ายครับอู้โยนซ้ายได้สวยฮะดูครับทอดก้าพยายามวนครับวนหาจังหวะเตะนี่ครับช็อตโอ้ยช้างเผือกคือในแข้งซ้ายครับแม่แกพยายามจะหาเป้าหมัดอยู่เหมือนที่เคยบอกครับนี่ครับเตะซ้ายครับช้างเผือกครับนี่ฮะอุ้ย นี่ฮะอุ้ยเตะให้รบกวนสมาธิไปก่อนนี่ครับอู้จับความอยู่ข้างล่างครับโอ้โห จังหวะกระโถมใส่ของช้างเผือกนะฮะท่านผู้ชมมา นี่ครับเหลี่ยมศิลปะแห่งไม้ไม้ Muay Thai เตะซ้ายโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชมอุ้ยเตะอัดหัวอุ้ยจังหวะหมัดขวาก็โดนครับแม่จังหวะช้างเผือกโดนฮะโอ้โหแต่ทนได้ครับอุ้ยจังหวะนี้จะพลิกให้ช้างเผือกล่วงไปอยู่ข้างล่างเวทีหรือยังไงครับจังหวะทอดก้าโอ้โหมา ช้างเผือกยกกาสูงเตะซ้ายอีกแล้วครับอุ้ยกัดฟันหรือยังครับช้างเผือกอุ้ยจังหวะอุ้ยกระซวกเข่าซ้ายตรงนี้สวยฮะโอ้มุดมาหาเข่าครับจังหวะดอกนี้ของทอดก้านะท่านผู้ชมอือหือ อย่าให้ช้างเผือกได้กัดฟันนะอุ้ยจิ้มเข่าซ้ายสวยอีกแล้วโอ้จังหวะดอกนี้ลื่นครับอุ้ยจังหวะดึงกลับนะมาพื้นอย่างที่บอกกับลื่นอยู่แล้วเตะซ้ายสวยโอ้โหนี่ครับอุ้ยทอดก้าก็ลื่นเหมือนกันครับอุ้ย ลื่นจริงๆครับพื้นสนามอาจจะลื่นครับอุ้ยให้น้ำเยอะไปหน่อยครับอือหือ โอ้โหนี่ฮะเสียจังหวะมาต้องมาเช็ดน้ำกันออกบนเวทีฮะอุ้ย โอ้โหจังหวะกำลังแลกแข้งแลกหมัดกันอย่างดุเดือดนะครับนี่ครับสไตล์บูล้างผลาญอยู่แล้วครับช้างเผือกคนนี้ครับท่านชม ถ้าแกได้กัดฟันยางแล้วก็สนุกทีเดียวครับโอ้โห แกเคยแตะคู่เตะคู่ต่อสู้จนแข้งแตกมาแล้วนะครับเตะซ้ายอีกแล้วครับช้างเผือกมานี่ครับเตะซ้ายรูปร่างครับมาโอ้โหนี่ครับโอ้ยเตะซ้ายแล้วท่านผู้ชมเตะซ้ายคืนครับทอดก้าฮะเตะซ้ายโอ้โหเตะบ่อยรับบ่อยไม่ดีครับทอดก้าแขนเขินล้างหมดอีกโอ้โหเตะอัดแขนนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะอุ้ยแกเตะอัดท่อนแขนไปแล้วเตะอัดอีกแล้วครับท่านผู้ชมอุ้ยเอียงตามแข้งครับจังหวะดอกนี้อุ้ย มาโอ้โหใส่เลยเต็มสวิงฮะอุ้ยจังหวะกระซวกซ้ายโอ้โหดอกนี้มุดมาหาเข่าอีกแล้วจังหวะของทอดก้าวิ่งเข้าหานะฮะโอ้โหวิ่งเข้าหาเข่าของ ช้างเผือกท่านผู้ชมเตะซ้ายอุ้ยแขนล้าแขนขวาทอดก้านี่ยกไม่ขึ้นนะสังเกตดูครับท่านผู้ชม แขนนี่อ่อนหมดแล้วครับโอ้โหไปรับแข้งเอาแขนไปรับแข้งของช้างเผือกฮะโอ้ย นี่ฮะยืนระยะนี้โดนเดี๋ยวก็โดนเตะครับโอ้ย มา ดูครับจังหวะโอ้ยกระซวกซ้ายฮะตีเข่าซ้ายหนึ่งทีโอ้ยจังหวะมุดมาอีกแล้วกระซวกขวาขึ้นไปเลยอุ้ยนี่ครับอุ้ยงัดหน้าขึ้นไปครับอุ้ยเข่าของช้างเผือกท่านชมโอ้โห ไม่มีบทไม่มียัน <laughs> โอ้ยช้างเผือกคนนี้ฮะอุ้ยมายืนระยะแข้ง ยืนระยะแข้งของช้างเผือกไม่จังหวะนี้ครับจังหวะจะหลอกเตะแต่ว่าต่อยซ้ายเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอุ้ยมา ช่วงปลายยกท่านท่านชมครับมาเตะซ้ายต่อยซ้ายครับสวยฮะอุ้ย จังหวะหลอกเตะนะท่านชมอุ้ยแกโอ้โหแกมุดมาอีกแล้วครับอุ้ยอย่าโดนทำโทษครับมา ดีดอกนี้ช้างเผือกเมกะซวกเสยขึ้นไปโอ้ยจังหวะหมดยกที่สามพอดีครับโอ้โหคู่นี้สุดสุดดุเดือดนะท่านผู้ชม และนี่คือก็คือจุดเปลี่ยนเกมนะครับทอสก้าครับเลือกจะใช้แขนและมือครับรับแข้งของช้างเผือกมากเกินไปนะท่านผู้ชมทำให้แรงเริ่มหายครับแขนเริ่มอ่อนครับจนไม่สามารถตั้งกำแพงป้องกันได้เหมือนเดิมครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับแม่ช้างเผือกก็ไม่รอช้าอยู่แล้วครับแข้งซ้ายเป็นอาวุธพิฆาตของเขาครับฟาดเข้าไปเต็มเต็มทุกดอกผ่านฉลุยครับเสียงดังสนั่นเวทีครับทั้งสนามนี่ทอสก้านี่ยืนไม่ไหวนะท่านผู้ชมต้องยอมรับชะตากรรมต่อหน้าแฟนมวยครับโอ้โห แขนเขินนี่ล้าหมดแล้วท่านผู้ชมครับมา โอ้โหแกไปรับเยอะครับเอาเอาแขนไปรับแข้งซ้ายของช้างเผือกนะฮะอุ้ยเดี๋ยวมาดูเกมการตัดสินครับว่าจะออก ในรูปแบบไหนนะท่านผู้ชมนี่ครับช้างเผือกเป็นฝ่ายเอาชนะไปครับมาชนะสุดเดือดของช้างเผือกครับอย่างสวยงามครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ อุ้ย อุ้ยทอดก้ายอมรับนะครับยอมรับจริงๆฮะ โอ้ต่อหน้าแฟนมวยของเขาเลยนะครับนี่ครับชูมือให้ช้างเผือกแล้วด้วยครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมเป็นเสน่ห์แม่ไม้ Muay Thai ของเราจริงๆนะท่านผู้ชม อุ้ยขอบคุณทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับเราในไฟต์นี้ครับอย่าลืมกดติดตามไว้ครับเพราะศึกมันๆเดือดๆแบบนี้ยังรอคุณได้สัมผัสอีกแน่นอนครับ